สวัสดีครับพี่น้อง พบกับผมปุ้มปุ้ยฟรีสไตล์คือเก่ามื้อนี้ เดินทางคือเก่าไปหาลูกค้า กลับไปกับดวงดาวคือเก่าแหละครับ ยิ้มแน่ยิ้มแน่มือ <laughs> ไปกันครับสิไปทางใดกันเดี๋ยว จังเบิงกันครับผม ไปกันครับวันนี้ นี่นัดลูกค้า ทางอำเภอหนองใหญ่ อำเภอหนองใหญ่จังหวัดชลบุรี ไปกันครับ คือสิเบิดแล้วล่ะฝนเนาะ เนี่ยบ่เบิดง่ายกับโควิดนี่ละ อยากพี่น้องยากับบ่ได้ฉีดน้ำมูอยู่วัคซีนอีหยัง ตอนนี้เราอยู่ถนนหมายเลข344บ้านบึงแกลง อยู่เขตป่ายุบในนะครับอำเภอวังจันทร์ ไปหาลูกค้านะครับซื้อน้ำมันเครื่องเก่า ใครมีน้ำมันเครื่องเก่าก็ติดต่อมาด้วยพี่น้องเอ้ย รับซื้อรับซื้อ ไปกันเรื่อยๆครับ หลายพื้นที่น้ำยังบ่ลงอยู่เลยครับน้ำท่วมนั่น ไปกันเรื่อยๆครับลูกค้านัดเช้าว่าซั่น บรรยากาศยามเช้า รถก็บางๆหน่อยนะครับบางๆตาหน่อย ปกติเส้นนี้รถแล่นหลายได้พี่น้อง ช่วงโควิดมันนี่เงียบเหงาเงียบเหงา เลยลูกพี่ ข้างหน้าเรามีกล้องจับความเร็วนะครับ ผ่านไปผ่านมาระวังด้วยครับอยู่ขวามือเห็นไหม ว่า เกิน90โดนนะครับ เช้าเช้าบรรยากาศเช้าเช้า ทำมาหากินนี่เราเหรอพี่น้องเอ้ย ข้างหน้านี้ซ้ายมือนี่เข้าไปทางเข้า วัดน้ำตกธรรมรสนะครับ หรือจะไปสวนละไมก็ได้นะครับ ไปกันเลยไปกันเลยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ นี่เขาเขตจังหวัดชลบุรีนะครับนี้อำเภอหนองใหญ่นะครับ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดชลบุรี เจ้าแรกของเราอยู่อำเภอหนองใหญ่นี่นะครับ วันนี้ อากาศดีครับวันนี้ ไม่น่าจะเจอฝน ไปกันเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราจะแวะเติมน้ำมันปั๊มบางจากนะครับ ปั๊มบางจากก่อนถึงแยกหนองเสือช้าง ปั๊มนี้เติม700ได้น้ำ2 ขวดนะครับ โปรโมชั่นโปรโมชั่น ฟึบฟึบฟึบ เติมเม็ดที่ไหมเนี่ย เต็มถังเต็มถัง นี่ครับน้ำ
โอ้ยเอากินเลย
นะครับ
กินเลยนิดหน่อยเอ้ยชุบอร่อย
ว้าว ปึ๊บ น้ำ2 ขวดครับ เดี๋ยวฆ่าเชื้อ ฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อ ไปครับไปกันต่อครับ ระหว่างรอลูกค้าครับ จอดรอหน้าปั๊มนี่นะครับ จอดรอลูกค้านะครับ บรรยากาศ โทรไปลูกค้าบ่ทันตื่นว่าซั่น ให้จอดนอนเล่นก่อน <laughs> จอดเล่น จอดเล่น ครับ โทรหาลูกค้าแล้วนะครับ ลูกค้าบอก ถึงแยกหนองเสือช้างเลี้ยวขวา เดี๋ยวเราไปเข้าเซเว่นก่อนนะครับ ซื้อเสบียงก่อน เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายไปเจอเซเว่นอยู่ข้างขนส่งอำเภอหนองใหญ่นะครับ เลี้ยวซ้ายนี่ไประยองได้เหมือนกันนะครับ ปลวกแดงไปอำเภอปลวกแดง ไปบ่อวินสะพานสี่ ไปได้หมดนะครับ เดี๋ยวเข้าเซเว่น ตึกนั้นเป็นขนส่ง จังหวัดชลบุรีสาขาหนองใหญ่นะครับ จอด ลงไปเข้าครับ ได้ เราออกจากเซเว่นมาแล้วนะครับ ออกจากเซเว่นมาถึงแยกนี้นะครับ ตรงไปนะครับ ย้อนแสงหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ก่อน ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม